ศาลเจ้าพ่อโดราเอม่อนทำชาวโซเชียลเห็นบอกตกใจเลิ่กลั่ก มีทั้งบอกน่ารักทั้งบอกจะขำก็กลัวบาป
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต
โดยเฟซบุ๊กกั๊กสุดหล่อได้โพสต์รูปภาพศาลเจ้าบริเวณห้องอาหารเรือนต้นของโรงแรมมนเทียนย่านสีลม เพราะสะดุดตากับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก ของที่คนนำมาถวายล้วนแต่เป็นตุ๊กตาโดราเอมอนจำนวนมาก พร้อมแคปชั่นระบุว่า ว่าแต่ทำไมต้องโดราเอมอน ทำเอาชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก มีทั้งบอกน่ารักสารพัดนึกและสมปรารถนา ผู้สื่อข่าวเดินทางไปจุดที่ตั้งศาล ซึ่งอยู่ภายในโรงแรมพบว่าศาลดังกล่าว เป็นลักษณะเรือนไทยยกสูงขนาด สองคูณสาม เมตร โดยภายในมีรูปของกุมารทองอยู่ สาม องค์ คือน้องจุก น้องเพชร และน้องฉัตร โดยรอบข้างศาลก็จะมีของเล่นและมีตุ๊กตาโดราเอมอน ขนาดต่างๆติดอยู่รายรอบ แม้กระทั่งบนหลังคาศาลและต้นไม้ที่อยู่ข้างศาล นอกจากนี้ยังมีศาลขนาดเล็กกว่า ซึ่งมีการนำรูปของนางกวักมาอยู่ด้านในด้วย
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต